สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรนะคะ นี่คือต้นส้มของที่บ้านนะคะ เดี๋ยวหาแสงก่อน นี่ส้มนะคะ เริ่มเป็นลูกแล้วค่ะ แล้วรู้ไหมว่าเราเจออะไรที่ต้นส้ม เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่เลยค่ะ มีไข่อยู่สองใบ แล้วรู้ไหมว่าแม่เขาอยู่ไหน แม่เขาอยู่แถวๆนี้เลยค่ะ เขาจะไม่ไปไหนนะคะ เขาจะวนอยู่แถวนี้นั่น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 นี่ไงคะ นี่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 บินวนอยู่เนี่ยเนี่ยนกฮัมมิงเบิร์ดนะคะความหวง ความหวง หวงไข่ของเขา เฮ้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 ไม่รู้ปีนี้จะได้กินส้มเยอะขนาดไหน